ยาเพร็พ Pre-Exposure Prophylaxis เป็นยาต้านไวรัสก่อนสัมผัสเชื้อเพื่อลดโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากการมีเพศสัมพันธ์ และควรใช้ควบคู่กับการใช้ถุงยาง จะช่วยให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ เช่น ซิฟิลิส หนองใน ไวรัสตับอักเสบ แพทย์แนะนำให้ทานยาเพร็พทุกวัน เพื่อประสิทธิภาพการป้องกันสูงสุด หากคุณลืมทานยา จะทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงทันที และไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ ในตลอดการทานยาเพร็พควรได้รับคำปรึกษาและพบแพทย์เป็นประจำ คนส่วนมากไม่มีผลข้างเคียงตอนทานยาเพร็พ แต่บางคนอาจจะมีผลข้างเคียงเล็กน้อยกับยานี้ จะมีอาการปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน หลังได้รับยาในระยะแรก ซึ่งไม่ใช่ผลข้างเคียงที่อันตรายและหายไปเอง ก่อนที่คุณจะเริ่มใช้ยาเพร็พ คุณจะต้องได้รับการตรวจเลือดยืนยันว่าสถานะเลือดของคุณเป็นลบ ไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ยาเพร็พเหมาะสำหรับผู้ที่มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการรับเชื้อ เอช ไอ วี อย่างเช่น คนที่มีเพศสัมพันธ์หรือเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ผู้ใช้ถุงยางอนามัยเพียงบางครั้ง หรือไม่ใช้เลย ระหว่างมีเพศสัมพันธ์ หรือแฟนของคุณมีเชื้อ เอช ไอ วี ในการรับเพร็พสามารถสอบถามแพทย์เฉพาะด้านที่ศูนย์บริการ หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านได้ หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ speak out thailand dot com.